จาก หนึ่งถึงสอง ออนซ์ขึ้นมาสูงสุดก็ แปดถึงสิบสอง ออนซ์สต็อกนมได้ สามร้อยยี่สิบ ถุงแล้วค่ะ
เริ่มปั๊มได้เยอะขึ้นจากครึ่งออนเป็นออนครึ่งมาเป็นสองออนสามออนสูงสุด หกถึงเจ็ด ออนนะคะ
น้ำนมมันหดปั๊มเนี่ยบางทีออกมาได้แค่ประมาณสองออนแต่ว่าพอหลังจากที่ทาน Jessie Mum แล้วเนี่ยมันขึ้นมาจริงๆห้าออนหกออนจนบางครั้งที่มันคัดเต้ามากเนี่ยพี่ได้ถึงสิบห้าออน
หลังจากที่ทานไปเนี่ยน้ำนมก็เริ่มมา จากที่ตอนแรกเนี่ยเราปั๊มได้อยู่ที่ครั้งละ สี่ ออน ก็กระโดดขึ้นมาเป็น แปด ออน จนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยปั๊มได้ครั้งละ ยี่สิบ ออนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็จะมาเล่าเรื่องแบบเกี่ยวกับคุณแม่เนี่ยนมหดนะคะนมไม่ไม่มีน้ำนมให้ลูกไม่มีน้ำนมให้ลูกทานเลยค่ะ แล้วทีเนี้ยเพื่อนก็เลยแนะนำ เจสซี่มัมค่ะตัวนี้ค่ะก็เลย มีน้ำนมให้ลูกมีน้ำนมให้ลูกทานคือเมื่อก่อนเนี่ยปั๊มนมได้แค่ สามถึงสี่ออนนะคะเดี๋ยวนี้ก็ปั๊มได้เจ็ดถึงแปดออนนะคะก็มีมีสต็อกนมให้ลูกได้ทานนะคะตอนนี้ก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะคะที่มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่เพื่อนแนะนำมาค่ะให้ให้ลูกให้ลูกปั๊มนมให้ลูกได้ทานนะคะตอนแรกก็คิดหนักอยู่นะคะว่าจะ จะเลือกผลิตภัณฑ์ตัวไหนดีแต่พอมาเจอเจสซี่มัมตัวนี้ค่ะคือดีมากเลยค่ะมีสต็อกนมให้ลูกแบบเยอะมากรู้สึกไม่กังวลเลยค่ะดีใจมากนะคะที่เพื่อนแบบแนะนำ เจสซี่มัมมาให้ค่ะขอบคุณค่ะ
เจสซี่มัม
เจสซี่มัมค่ะ
Jessie Mum ถือว่าเป็นคำตอบที่คุณต้องการเลย